คงจะไม่ปฏิเสธนะครับว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบช็อกโกแลตเหมือนกันครับช็อกโกแลตนอกจากมีรสชาติที่อร่อยสังเกตไหมครับเวลาที่เราทานจะรู้สึกสดชื่นและก็กระปรี้กระเปร่านะครับจะดีแค่ไหนครับถ้าเผื่อเราสามารถทำภาชนะที่เอาไว้ใช้ใส่ผลไม้ขนมของหวานไอศครีมต่างๆซึ่งภาชนะนั้นทำจากช็อกโกแลตด้วยครับและนี่ก็คือวิธีการทำชามช็อกโกแลตง่ายๆโดยการใช้ ลูกโป่งครับและช็อกโกแลตที่พลเลือกใช้ในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับพลขอเลือกใช้ช็อกโกแลต compound แล้วกันครับช็อกโกแลต compound เป็นช็อกโกแลตที่มีไขมันพืชแทนไขมันโกโก้ผลก็คือการทำงานที่ง่ายขึ้นครับเวลาที่เราละลายเราก็ไม่ต้องมานั่งวัดอุณหภูมิอะไรให้ยุ่งยากนะครับและช็อกโกแลต compound ก็จะมีลักษณะที่แข็งตัวได้ง่ายแม้ในอุณหภูมิห้องครับนำช็อกโกแลตที่เราต้องการจะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตดำหรือช็อกโกแลตขาวเราหั่นเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่ชามสเตนเลสหรือภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้นำไปตั้งบนหม้อน้ำร้อนให้ไอจากความร้อนค่อยๆละลายช็อกโกแลต ทำเช่นเดียวกันกับ white chocolate นะครับหลังจากนั้นก็นำลูกโป่งที่เราเป่าให้พอตึงตัวดีจุ่มลงในช็อกโกแลตของเราครับสะบัดช็อกโกแลตให้ไม่หนาเกินไปแล้วก็วางลงบนกระดาษที่รองด้วยกระดาษไข สามารถจะทำเป็นสองสีหรือถ้วยละสีก็ได้แล้วแต่จินตนาการของเราเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็พักให้เขาเย็นตัวลงที่อุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ พอเขาแข็งตัวดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาลมออกครับหลายๆคนก็จะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ เอาเข็มจิ้มลงไปมันไม่แตกเป๊ะหรืออะไรยังไงนะครับ <laughs> จริงๆแล้วอย่างนี้ครับทริคมันอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมลองดูนะฮะแถวแถวนี้เห็นไหมครับเนื้อลูกโป่งยังไม่ขยายตัวมากนะครับ เราตัดบริเวณนั้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับลูกโป่งก็จะค่อยๆหดตัวลงมานะฮะซึ่งพื้นผิวของลูกโป่งปกติแล้วเขาจะมีความค่อนข้างจะมันนะครับช็อกโกแลตเวลาที่แห้งแล้วก็จะไม่ติดนะครับ จะใส่ผลไม้ของว่างหรือว่าไอศครีมก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับและนี่ก็คือวิธีการง่ายๆในการทำชามช็อกโกแลตด้วยการใช้ลูกโป่งครับ